Paimon coming in! Paimon coming in! Can you hear Paimon?
จากประเด็นดราม่านักพากย์เสียง Paimon ในคลิปก่อน ล่าสุดทางแซกอาฟตาได้ประกาศพักการชุมนุมประท้วงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรื่องราวจะเป็นไปเป็นมายังไง ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ตาม gameztv มาเลยครับ จากประเด็นดราม่าในก่อนหน้านี้ที่นักพากย์ Paimon Corina Boettger ประกาศว่าเธอจะไม่พากย์เสียง Paimon แล้ว โดยเธอได้เรียกร้องให้ทางโฮโยเข้าร่วมสหภาพ เพื่อที่เราจะได้เข้าใจประเด็นนี้ได้มากขึ้น ผมจะขอสรุปประเด็นบทสัมภาษณ์ระหว่าง Paperback Boy กับทาง Corina Boettger ให้ฟังกันนะครับโดยในการสัมภาษณ์ครั้งนี้นั้นทาง Paperback Boy ได้ถามกับทาง Corina Boettger ว่าคุณคิดว่าการรวมตัวกันของนักพากย์ในครั้งนี้นั้นจะยุติลงเมื่อการประท้วงสิ้นสุดแม้ว่าทางโฮโยจะไม่เซ็นสัญญาก็ตามซึ่งทางโคโรนาเบเกอร์เธอได้กล่าวว่านักพากย์กลัวที่จะพูดอะไรเพราะทันทีที่เราพูดเราก็จะถูกขึ้นบัญชีดำและเธอเองก็รู้ว่าเธอถูกขึ้นบัญชีดำจากสตูดิโอเพราะฉันพูดเรื่องนี้ออกไปฉันเคยส่งข้อความไปยังโฮโยว่าฉันจะไม่กลับไปทำงานแล้วจนกว่าเกมจะเข้าร่วมสหภาพแรงงาน ถึงจุดนี้เรามาเท้าความกันก่อนว่าโคโรนาเบเกอร์เธอได้รับบท Paimon มาได้ยังไงโดยเธอได้บอกกับพวกเราว่ามันก็เหมือนการออดิชั่นทั่วๆไปที่เธอทำในวงการอยู่ดีๆก็ได้ออดิชั่นจากเอเจนซี่แล้วก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเป็นโปรเจกต์อะไรเพราะว่าเกมพวกนี้มักจะใช้ชื่อรหัสเพราะเขาจะไม่บอกเราด้วยซ้ำว่ากำลังออดิชั่นให้กับเกมอะไรโดยเธอได้บอกกับเราว่าเธอนั้นได้ออดิชั่นให้กับบท Paimon นักเดินทางหญิงแล้วก็แอมเบอร์ด้วยเสร็จแล้วเธอก็ส่งไปแล้วก็ลืมมันไปเลยจนกระทั่งผ่านไปหนึ่งเดือนเอเจนซี่ก็โทรมาบอกให้เธอไปออดิชั่นรอบที่สองในบทของ Paimon โดยเธอได้กล่าวเสริมด้วยว่าในแง่ของตัวละครนั้นสิ่งที่โฮโยบอกกับเธอก็คือพวกเขาอยากให้เธอพูดเยอะๆเยอะมากๆอยากให้คนคิดว่าเธอน่ารำคาญและอยากได้ภาพลักษณ์ของตัวละครลอยๆแบบเด็กๆที่มาอยู่กับคุณตลอดเวลาหลังจากที่เรารู้ประวัติความเป็นมาของเธอกับบทของ Paimon แล้วเรากลับมาที่ประเด็นดราม่ากันต่อนะครับโดยทาง Paperback Boy ได้ถามกับเธอว่าประเด็นดราม่าในก่อนหน้านี้มันมีประเด็นดราม่าที่เกี่ยวข้องกับเจคอบทาคานาชิคนที่ให้เสียงพากย์ตัวละครคีนิตคนใหม่โดยเพื่อนๆหลายคนอาจจะไม่ได้สังเกตนะครับว่าคีนิตนั้นมีเสียงที่เปลี่ยนไป
Take it down a notch, all right? You don't even know some of these people. Just because Kachina's too nice to get mad at you doesn't give you an excuse to be rude to her. All right, I've put him in a timeout for now. Sorry about that.
Given that the trials haven't been held in so long, we're creating a new set of rules for them, separate from the ones for the pilgrimage.
Yeah, no one wants that.
ซึ่งประเด็นดราม่าที่เกี่ยวข้องกับเจคอบนั้น เกิดขึ้นจากการที่นักพากย์ไพมอน เคอร์ฉิง และเคลิเบิร์ตตอบกับความเห็นของเจคอบเกี่ยวกับประเด็นที่ว่าเจคอบนั้นมารับงานต่อจากนักพากย์ที่เข้าไปร่วมการประท้วง ซึ่งพวกเธอได้ประณามเจคอบว่าเป็น scrub หรือคนที่มาทำงานแทนช่วงที่เกิดการ strike ซึ่งเป็นคำพูดดูถูกในสหภาพแรงงานถึงแม้ว่าจะมีความเห็นในโลกโซเชียลหลายส่วนที่บอกว่าเจคอบนั้นไม่ได้เป็น วี เอ ที่อยู่ในอเมริกา แต่เป็น วี เอ ที่อยู่ในญี่ปุ่น จึงไม่เกี่ยวข้องกับการ strike ของ แซกอาฟตาในสหรัฐอเมริกา และจึงไม่ได้ถือว่าเป็น scrub จริงๆ แต่นั่นก็ยิ่งเป็นการตอกย้ำสิ่งที่โจซีจา วี เอ ที่พากย์เสียงพี่วิโรธได้กล่าวไว้ว่านักพากย์ที่ถูกแทนที่ในโปรเจกต์ที่กำลังถูก strike จะถูกชุมชนขับไล่ และถูกกล่าวหาว่าเป็น scrub ซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติม สามารถไปดูคลิปที่พี่เขาทำอธิบายเกี่ยวกับเรื่องเรื่องนี้ได้ ซึ่งพี่เขาอธิบายเรื่องนี้ได้ดีพอสมควรเลย กลับมาที่โคลีนาโบเกอร์กันต่อ โดยเธอได้กล่าวว่าผู้ประท้วงบางส่วนต้องการเพียงแค่ให้บริษัทเซ็นสัญญาเกี่ยวกับการปกป้องด้าน เอ ไอ ก็เพียงพอแล้ว แต่สำหรับเธอมันไม่พอ เธอจะไม่กลับไปจนกว่าโฮโยจะอยู่ภายใต้ union จริงๆ เหตุผลก็เพราะว่าเธอยังประสบปัญหาเรื่องการไม่ได้รับเงินภายใน สามสิบ วันตามที่ระบุไว้ในสัญญาอยู่เลย ซึ่งถ้าเพื่อนๆสังเกตดู นี่อาจจะเป็นปัญหาหนึ่งสำหรับการประท้วงในครั้งนี้ เพราะว่าผู้ประท้วงแต่ละคนก็มีความต้องการที่ไม่เหมือนกัน แต่ล่าสุดทาง แซกอาฟตาได้พักการ strike เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เนื่องจากได้บรรลุข้อตกลงกับบริษัทเกมหลักอย่าง อี เอ และ Disney ในวันที่ เก้า มิถุนายน การนัดหยุดงานจึงถูกพักไว้ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน ซึ่งถือว่าเป็นการพักชั่วคราว เพื่อรอสมาชิกของสหภาพโบสถ์รับรองในขั้นตอนต่อไป ซึ่งถ้าเพื่อนๆสังเกตดูโฮโยนั้นไม่ใช่คู่ขัดแย้งโดยตรงกับสหภาพ แล้วโฮโยนั้นได้รับผลกระทบอะไรล่ะ เนื่องจากว่านักพากย์มีการใช้กฎข้อที่หนึ่ง คือนักพากย์ที่เป็น union ไม่ควรทำงานให้กับบริษัทที่ไม่อยู่ภายใต้ union นักพากย์ต่างชาติจึงถอนตัวจากเกมชื่อดังอย่างเกนชิน ฮงไก และ ซี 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 ตัวอย่างเช่นโคลีนาโบเกอร์ผู้ให้เสียงพากย์ไพมอนในเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษ ซึ่งก็อาจจะมีปัญหาเพิ่มเติม เช่นกรณีของจาคอบ ผู้มาพากย์เสียงคินิตแทนคนเก่า ซึ่งอาจจะถูกชุมชนจาก union มองว่าเป็น scrub ดังนั้นทางแก้ของปัญหานี้อาจจะเป็นการที่โฮโยจะต้องเข้าไปอยู่ภายใต้ union หรือไม่โฮโยก็ต้องใช้นักพากย์เสียงจากชาติอื่นแทน เช่น ยู เค เป็นต้น ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตาม เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ